สวัสดีครับ ผมมะเดี่ยวรักเมืองไทยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมายิงทดสอบอาวุธปืน
ไอ้ยะ
อีกครั้งนะครับ หลังจากที่ผมห่างหายไปนานนะครับสำหรับวันนี้ ผมมีชักโครกครับ กับ โคโกครับโทฟี่ครับ กับ กระสุน จุดสี่ห้าครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับว่า ชักโครกกับกระสุน สิบเอ็ด มม ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับ ปืนผมปลอดภัยไม่ได้บรรจุกระสุนนะครับ งดดราม่าโอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูตอนผม ยิงทดสอบกันดีกว่า ปืนพร้อมครับ แมกกาซีนพร้อมทำการบรรจุครับ โอ้ ไม่แตกครับ ครับชักโครกลวกแล้วครับ เดี๋ยวทำการเคลียร์ปืนก่อน นะครับ ปืนปลอดภัยครับ เดี๋ยวตามไปดูผลงาน เราจะมาดูครับว่า ด้านในของกระสุนจุดสี่ห้ามันจะเป็นยังไงครับ ว่ามันจะแหลกละเอียดไหมแต่ชักโครกเนี่ยโคตรหนาเลยยี่ห้อโคเอใหญ่ด้วย เดี๋ยวพี่พลิกเลยครับ ผู้พันพลิกเลย ตากล้องตามมาดู ข้างในเนี่ยแตกครับ แต่ตรงเนี้ย เป็นรอยคมกระสุนแต่ไม่ได้เข้า นะครับ ลองลองให้ตากล้องเข้าไปแต่พื้นที่โดยรอบนะครับดูภายใน แตก แตกละเอียดเลย คลิปนี้นะครับ เรายิงกระสุนไม่หมดแมกกาซีนที่บรรจุนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาทดสอบอาวุธปืนกับ อุปกรณ์ต่างๆ ที่ผมจะพอหาได้นะครับ คลิปนี้ผมถ่ายทำในสนามยิงปืนนะครับ เป็นสนาม private นะครับ งดดราม่า ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเอาไว้เจอกันใน อี พี ถัดไป สวัสดีครับ